ถ้าคุณชื่อก้องภพฟังให้จบ เพราะชื่อคุณเป็นชื่อที่ดวงขึ้นที่ปากจริงหรือไม่ ชื่อ ก้องภพสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธกลางวัน ความหมายชื่อ ก้องภพก้อง หมายถึงชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักพลังเสียงแห่งอำนาจ สื่อถึงการเป็นผู้นำการพูดแล้วมีคนฟังมีอิทธิพลทางคำพูด ภพหมายถึงโลกภูมิภาวะการดำรงอยู่ สื่อถึงความมั่นคงการสร้างตัวสร้างฐานะสร้างโลกของตนเอง ความหมายรวม ผู้ที่มีชื่อเสียงก้องไปทั่วภพ มีบารมีเป็นที่ยอมรับในสังคม เป็นชื่อที่ให้พลังอำนาจวาสนาและชื่อเสียงอย่างชัดเจน ดวงชื่อกับคนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวัน ฉลาดไหวพริบดีพูดเก่ง เหมาะกับงานเจรจาการค้าขายการตลาดออนไลน์คอนเทนต์ คำพูดนำโชคแต่ก็เป็นดาบสองคม ชื่อ ก้องภพส่ง เสริมวาจาเป็นทรัพย์ เด่นเรื่องการงานที่ต้องใช้ชื่อเสียง การสื่อสารการเป็นที่รู้จัก เหมาะกับสายธุรกิจออนไลน์พ่อค้านักพูดอินฟลูเอนเซอร์สายมูขายของ ถือว่าชื่อกับวันเกิดไปกันได้ดีไม่ขัดไม่หักดวง ด้านการเงินสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธกลางวัน แบบเน้นสายมูโดยเฉพาะ พลังการเงินจากชื่อก้องภพ จุดเด่นการเงิน เงินมาจากชื่อเสียงและคำพูด เจรจาเก่งพูดแล้วมีน้ำหนักลูกค้าเชื่อถือ เหมาะกับค้าขายออนไลน์งานขายงานนายหน้างานคอนเทนต์ รายได้เกิดจากการบอกต่อชื่อเสียงที่สะสม มีดวงหาเงินเก่งแต่ไม่ใช่เงินฟลุก เงินเข้าจากความสามารถล้วนๆ ยิ่งขยันยิ่งมีชื่อเงินยิ่งมา รายได้โตแบบขั้นบันไดไม่ใช่พุ่งครั้งเดียวแล้วหาย จุดที่ต้องระวัง เงินรั่วเพราะวาจา ช่วยคนเพราะเกรงใจ รับปากเกินตัวเสียเงินตามมา รายรับมากรายจ่ายก็มาก ใจดีใช้เงินกับคนรอบตัว ลงทุนเพราะเชื่อคนง่าย จังหวะเงินสำหรับคนชื่อก้องภพ เด่นเงินจากลูกค้าเก่า งานซ้ำ คนแนะนำ มีเกณฑ์เงินก้อนจาก ปิดดีลใหญ่ งานพูดงานขาย ของสายมูของเสริมดวง ถ้าทำธุรกิจยิ่งเปิดเผยชื่อยิ่งได้เงิน ไม่เหมาะกับงานที่ต้องหลบซ่อนหรือไม่ออกหน้า เคล็ดลับเสริมการเงิน สายมู บูชาพระพุทธด้วยธูปสิบเจ็ด ดอกทุกวันพุธ พกของเสริมวาจา ตะกรุดเมตตา หินสีเขียว ใช้สีเงินนำโชค เขียว เหลือง ขาว ก่อนเจรจาเรื่องเงินให้ตั้งจิต พูดแล้วได้ทรัพย์ สรุปการเงินชื่อ ก้องภพ หาเงินเก่ง เงินมาจากชื่อเสียงและคำพูด มีโอกาสรวยจากการสร้างตัวเอง ต้องรู้จัก ปิดวาจา กับบางคนแล้วเงินจะไม่รั่ว ด้านความรักสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธ กลางวัน ในมุมสายมูแบบตรงพลังชื่อ พลังความรักจากชื่อ ก้องภพ เสน่ห์ที่มากับชื่อ เสน่ห์มาจากคำพูดและบุคลิก พูดเก่งคุยสนุกมีวาทศิลป์ คนรอบตัวรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้คุยด้วย มักมีคนแอบชอบโดยไม่รู้ตัว เป็นคนที่มีโลกของตัวเอง รักอิสระมีเป้าหมายชีวิตชัด ถ้าใครเข้าใจจะรักจริงและจริงจัง ไม่ใช่คนหวานมากแต่มั่นคง ลักษณะความรัก ช่วงเริ่มต้น คุยเก่งจีบเก่งดึงดูดใจไว ความสัมพันธ์เริ่มจากการพูดคุยถูกคอ คบจริง ดูแลรับผิดชอบปกป้องคนรัก ให้เกียรติแต่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ไม่ชอบความรักที่กดดันหรือควบคุม จุดที่ต้องระวังเรื่องความรัก คำพูดตรงเกินไปทำให้อีกฝ่ายน้อยใจ งานมากเวลาน้อยคนรักรู้สึกห่าง บางครั้งคิดเร็วพูดเร็วแต่ใจยังไม่ทันคิด เคล็ดลับเสริมความรัก สายมู ไหว้พระพุทธบวกพระแม่ลักษมีวันพุธ พกของเสริมเมตตาเช่นโรสควอตซ์หินสีชมพู ใช้สีเสริมเสน่ห์ เขียวอ่อน ชมพู ขาว ก่อนคุยเรื่องสำคัญหายใจลึกๆสามครั้งแล้วพูด สรุปความรักชื่อ ก้องภพ มีเสน่ห์จากคำพูด รักจริงถ้าเข้าใจโลกของเขา เหมาะกับคู่ที่เป็นเพื่อนคู่คิด ระวังคำพูดแรงและอย่าปล่อยให้งานแย่งหัวใจ ด้านสุขภาพสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธ กลางวัน ในมุมสายมูเน้นการดูแลพลังชีวิต พลังสุขภาพจากชื่อ ก้องภพ จุดแข็งด้านสุขภาพ พื้นฐานร่างกายฟื้นตัวเก่ง เป็นคนพลังเยอะถ้าได้พักจะกลับมาแข็งแรงไว ใจสู้ไม่ยอมแพ้ง่าย สุขภาพขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจ ถ้าใจดีสุขภาพจะดีตาม ถ้าเครียดคิดมากอาการจะออกทางร่างกายทันที จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ระบบประสาทและสมอง นอนดึกคิดเยอะปวดหัวไมเกรน วอกแวกพลังงานกระจัดกระจาย ระบบทางเดินอาหาร กระเพาะลำไส้แพ้อาหารจากความเครียด กินไม่เป็นเวลา ลำคอเสียงปอด ใช้เสียงเยอะพูดมากทำงานเจรจา เสียงแหบเจ็บคอภูมิแพ้ เคล็ดลับเสริมสุขภาพ สายมู ไหว้พระพุทธขอเรื่องสุขภาพและสติ ดื่มน้ำก่อนพูดงานสำคัญ พกหินพลังงานสีเขียว มรกต อเวนเจอรีน ใช้สีเสริมสุขภาพ เขียว ขาว ตั้งจิตทุกเช้า กายข้าแข็งแรงใจข้าสงบ เคล็ดลับเสริมดวงสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธ กลางวัน ชื่อ ก้องภพ แบบสายมูใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เคล็ดลับเสริมดวงภาพรวม ดวงเด่นที่วาจาบวกชื่อเสียงบวกไหวพริบ ยิ่งพูดดีคิดดีทำดีดวงจะเปิดเร็วมาก เสริมดวงการเงิน เช้าทุกวันพุธใส่บาตรหรือทำบุญด้วยเลขหนึ่งเจ็ด ตั้งชื่อบัญชีออมทรัพย์ว่าเงินงอกเงย หลีกเลี่ยงการรับปากเรื่องเงินโดยไม่คิด เสริมดวงความรัก พูดดีแม้ไม่หวานจะได้ใจยาว พกหินโรสควอตซ์หรือของสีชมพู ห้ามพูดประชดตอนอารมณ์แรง ดวงจะตกทันที เสริมดวงสุขภาพ นอนก่อนห้าทุ่มอย่างน้อยสัปดาห์ละสามวัน ดื่มน้ำหนึ่งแก้วก่อนพูดงานสำคัญ สวดคาถาก่อนนอนเป็นประจำ เสริมดวงสายมู ทำง่าย ไหว้พระพุทธด้วยธูปสิบเจ็ดดอก บูชาพระพิฆเนศเสริมปัญญาและความสำเร็จ ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือการศึกษาแสงสว่าง ของเสริมดวงที่เหมาะ สีมงคล เขียว เหลือง ขา เครื่องราง ตะกรุดเมตตา หินสีเขียว ทิศมงคลทำงาน ทิศตะวันออก ข้อควรระวังสำหรับผู้ชายเกิดวันพุธ กลางวัน ชื่อ ก้องภพ ในมุมสายมูครบทั้งงานเงินรักสุขภาพ ข้อควรระวังหลัก พลังชื่อ ชื่อให้พลัง เสียงคำพูดชื่อเสียง สิ่งที่ต้องระวังที่สุดคือวาจา การเงิน ระวังเงินรั่วเพราะเกรงใจ ห้ามค้ำประกัน ยืมเงิน ลงทุนตามคำพูดคนอื่น ตรวจเอกสารสัญญาตัวเลขให้ละเอียด ความรัก ระวังคำพูดแรงหรือเผลอพูดประชด งานมากเกินไปทำให้คนรักรู้สึกถูกละเลย อย่าใช้เหตุผลนำอารมณ์มากเกินจนอีกฝ่ายรู้สึกเย็นชา สุขภาพ ระวังเครียดสะสมปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับ ใช้เสียงเยอะคอลำคอระบบทางเดินหายใจ กินไม่เป็นเวลากระเพาะลำไส้รวน ข้อห้ามสายมูสำคัญ พูดแช่งตัวเอง รับปากแทนคนอื่น สวดมนต์แล้วเล่นมือถือทันที พูดลบก่อนนอน ดวงจะปิด วิธีแก้แบบง่าย ก่อนพูดเรื่องสำคัญหายใจลึกสามครั้ง ถ้ารู้สึกดวงตกสวด พุทโธพุทโธ เก้าจบ งดพูดในอารมณ์โกรธอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าคลิปนี้ตรงกับชีวิตคุณ กดใจไว้เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับดวงดีดวงดีทุกวันนะครับ